คิมมี่เก็บมาลูกเดี๋ยวนี้นะได้กับแม่ คือบอกให้เก็บไม่ใช่ให้ข้า
It's a lovely day to walk down the road, and if I ever stop singing, I will.
ไงอีเพนนั่นไม่ชื่อแม่กู ไงหมาน้องจะชื่ออะไรนะฉันชื่อเดวิด เอ้าฉันก็ชื่อเดวิดผมเล่นกับน้องเขาได้ไหมครับได้เลยลูก เย้ พ่อดูหิวจังเอ้าไงหิวจังนี่พ่อเองนะ นี่พ่อกวนตีนอยู่ใช่ไหม นายจะต้องตายแล้วไม่กี่วินาทีนี้แล้วทำไมฉันต้องตายด้วยล่ะ นั่นสินะ เอาไม่ว้าวหวีสนาจังเลยไม่นะที่รักยา เธอเป็นกับฉันและจอน เบอร์เกอร์หรือเปล่าล่ะไม่ฉันไม่ว่าฉันแบบว่านะ เฮียอะไรเนี่ย กูชอบรถไฟ ไงที่น่าจะมีกับมาฝากนะ ฉันไปเก็บเพื่อนดินนา เดี๋ยวแม่ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ แม่ครับ ถ้าฉันกับบนนี้ฉันก็เป็นเกย์เหรอ เออฉันเป็นเกย์แล้วเหรอเยี่ยมไปเลย นายรู้หรือเปล่าว่าพีเคสามพูดต่อจากว่าอะไรอะไรเหรอ กด subscribe กูด้วยคลิปนี้เป็นการพากย์กากๆของผมเลยครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมทำอีกขอไลค์เจ็ดไลค์นะครับผมอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ